สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะพบกันอีกแล้วนะครับ กับ รู้กฏหมายสไตล์นายไข่แดงนะครับ กับ เรื่อง หนี้สินถือว่าเป็นมรดกตกทอดทายาทต้องชดใช้ให้เจ้าหนี้นะครับ นั้นสิ่งแรกก่อนเราต้องมาดูก่อนทายาทคือใครนะครับ ไอ้ที่ฟังชัดๆนะฮะ นะครับแล้วเราจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลว่าเราจะต้องใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ที่ท่านได้เสียชีวิตหรือให้ใครก็ตามที่เราได้มรดกมาเราต้องเสียหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ฟังชัดๆชัดๆนะ นะครับรู้กฏหมายสไตล์นายไข่แดงนะครับชัดแน่นอนไม่มีโม้นะฮะ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าทายาทคือใครใครคือทายาทนะครับ ทายาทมีสองประเภทนะครับทายาทมีสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าทายาทโดยพินัยกรรมนะครับ ประเภทที่สองนะครับประเภทที่สองนะฮะเขาเรียกว่าทายาทโดยธรรมนะครับ ทายาทประเภทที่หนึ่งนะฮะคือทายาทโดยพินัยกรรมนะครับทายาทโดยพินัยกรรมคือทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกตามที่ผู้ตายได้กำหนดไว้ในพินัยกรรมนะครับ ทายาท ประเภทที่สองนะครับเขาเรียกทายาทโดยธรรมนะฮะว่าทายาทโดยธรรมมีหกลำดับขั้นหนึ่งผู้สืบสันดานคือลูกสองบิดามารดาสามพี่น้องร่วมบิดามารดานะครับสี่พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกันนะฮะห้าปู่ย่าตายายนะครับหกลุงป้านะอาอ้าวทีนี้เราสงสัยว่าอ้าวผัวเมียหายไปไหนนะฮะ นะครับผัวเมียคือคู่สมรสนะครับคู่สมรสก็คือคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ คู่สมรสที่ไปแอบสมรสไม่ได้นะฮะเป็นคู่สมรสที่สมรสตามกฎหมายนั่นหมายความว่าต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ ต้องจดทะเบียนสมรสนะฮะ นะครับฟังนะครับคู่สมรสทีนี้คู่สมรสหายไปไหนนะฮะกฎหมายเขาบอกว่าคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ ฟังนะนะครับเผื่อใครอยากจะได้สมบัติผัวสมบัติเมียนะฮะคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นทายาทโดยธรรมของผู้ตายโดย มีลำดับเทียบเท่ากับ ผู้สืบสันดานนั่นหมายความว่าคู่สมรสนะคู่สมรสเป็นทายาทโดยธรรมอันดับที่หนึ่งเทียบเท่ากับบุตรนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ คู่สมรสนะฮะที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย นะครับมีสิทธิ์รับมรดกนะฮะมีสิทธิ์รับมรดกนะครับมีสิทธิ์รับมรดกนะฮะ สองเด้งเลยทีเดียวนะฮะเด้งแรกก็คือเขาเรียกว่าสินสมรสนะฮะ นั่นหมายความว่า นะฮะเด้งแรกคือสินสมรสต้องแบ่งคนละครึ่งนะฮะต้องแบ่งคนละครึ่งระหว่าง สามีกับภรรยาหรือภรรยากับสามีแล้วแต่ใครเป็นคนเสียชีวิตก่อนนะฮะสมมติว่าสามีเสียชีวิตก่อนนั่นหมายความว่าภรรยาก็มีสิทธิ์แบ่งได้สินสมรสครึ่งหนึ่ง นะครับ สินสมรสมาจากไหนนะครับสินสมรสหมายความว่าทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสนะครับเริ่มตั้งแต่เรา เป็นสามีภรรยากันและทำมาหากินกันจนถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะครับนั่นเรียกว่าสินสมรสนะครับ ยกเว้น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 ที่ เจ้ามรดก นะได้มาโดย รับมรดกมาจาก เจ้ามรดกทอดอื่นอีกทอดหนึ่งเช่นนะครับสาสามีที่เสียชีวิตนะครับ นะสินสมรสก็คือที่หาได้มาระหว่างสมรส แต่สามีที่ได้มรดก เช่นได้ที่ดินมาจากพ่อจากแม่นะครับ ไอ้นั่นไม่เรียกว่าสินสมรสนะครับไอ้นั่นไม่ใช่สินสมรสนะฮะ ไอ้นั่นนะครับภรรยาไปแบ่งในฐานะที่เป็นภรรยาไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่สินสมรสนะฮะแต่ภรรยามาได้อีกเด้งที่สองนะครับก็ทายาทที่ เทียบเท่ากับผู้สืบสันดานนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีลูกสองคนภรรยาอีกหนึ่งคนนั่นหมายความว่าถ้าเจ้ามรดกไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะฮะ มรดกต้องแบ่งเป็นสามส่วนนะครับลูกสองส่วนนะฮะภรรยาอีกหนึ่งส่วนนั่นหมายความว่าภรรยาได้เด้งแรกแบ่งสินสมรสไปครึ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสินสมรสส่วนที่เหลือก็เป็นมรดกเป็นมรดกภรรยาก็มาได้ในฐานะที่เป็นผู้เขาเรียกว่าเทียบเท่าผู้สืบสันดานอีกหนึ่งเด้งนะฮะ เมื่อกี้เราขึ้นหัวเรื่องมาว่าหนี้สินถือเป็นมรดกตกทอดทายาทต้องชดใช้ให้เจ้าหนี้จริงหรือไม่ครับ อันนี้ถือว่าจริงนะครับถือว่าหนี้สินถือเป็นมรดกตกทอดนะฮะทายาทต้องชดใช้ให้เจ้าหนี้ไอ้นี่จริงครับ จริงแบบมีข้อแม้นะครับเพราะว่าหนี้สินถือเป็นมรดกตกทอด ที่ทายาทต้องชดใช้เจ้าหนี้ก็จริงแต่กฎหมายไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ กฎหมายบอกว่าใครรับมรดกนะใครรับมรดกนะใครรับมรดกมานะครับ คุณต้องรับผิดชอบหนี้ด้วยนะครับ แต่คุณรับผิดชอบหนี้ ไม่เกินมรดกที่คุณได้รับมาครับ เช่นคุณได้รับมรดกมาหนึ่งล้านเจ้าหนี้มีหนี้อยู่สามล้านคุณก็รับผิดชอบไม่เกินหนึ่งล้านก็คือหมายความว่ามรดกที่คุณได้มาหนึ่งล้านคุณต้องใช้ให้เจ้าหนี้หมดเท่ากับคุณไม่ได้อะไรหรือคุณบอกคุณสละสิทธิ์ไม่รับมรดกเลยคุณก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรให้เจ้าหนี้เพราะเราไม่ได้เป็นคนก่อนะฮะเจ้ามรดกเป็นคนก่อแต่ถ้าเรารับมรดกจากเจ้ามรดกนั่นหมายความว่าเราต้องรับผิดชอบหนี้สินแต่ต้องไม่เกินมรดกที่เราได้รับมานะฮะ แต่ถ้าเรารับมรดกมาสามล้านเราเป็นหนี้หนึ่งล้านเราจ่ายไปหนึ่งล้านนะฮะเราก็ยังเหลือสองล้านนะครับแต่ถ้าเขาเป็นหนี้สามล้านเรารับหนึ่งล้านเราจ่ายแค่หนึ่งล้านนะครับนะส่วนอีกสองล้านเจ้าหนี้ก็ไปตามมาที่ยมบาลนะครับ นะครับ วันนี้สุดท้ายสายสุดนะครับวันนี้สุดท้ายสายสุดนะฮะกับ ไลฟ์สดรายการนะครับกับรู้กฎหมายสไตล์NaiKaiDangนะฮะรู้กฎหมายสไตล์นายไข่แดงนะฮะกับสโลแกนที่ว่ารู้กฎหมายใช้ว่าใส่บาแบกหามนะครับ นะวันนี้เราเคลียร์กันนะครับว่า หนี้สินถือเป็นมรดกตกทอดนะฮะทายาทต้องชดใช้ให้เจ้าหนี้นะครับแต่เราชดใช้ ไม่เกินมรดกที่เราได้รับมานะครับอ่าสรุปสั้นๆนะฮะ <coughs> สรุปสั้นๆว่าเรารับมรดกมาเท่าไหร่หนี้สินเรารับผิดชอบได้ไม่เกินมรดกที่เราได้รับมานะครับแต่ถ้าหนี้สินมันน้อยกว่ามรดกที่ได้รับมาที่เหลือก็เป็นมรดกของเราก็ได้เป็นทรัพย์สินของเรานะแต่ถ้าหนี้สินมากกว่ามรดกนั่นหมายความว่าเรารับผิดชอบไม่เกินมรดกที่ได้รับมานะ นะครับ วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับกับรายการนะฮะ รู้กฎหมายสไตล์นายไข่แดงนะครับกับสโลแกนที่ว่ารู้กฎหมายใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ